นี่ครับคุณครูฟ้องว่าพี่ออมเล็ตแกล้งน้องนะครับผมทุกคน
แม้ครูยังบอกเลยอย่าแกล้งน้อง
สวัสดีครับวันนี้ RO กำลังจะมารับออมเล็ตที่โรงเรียนนะครับผมและนี่นะครับก็มีคุณครูคอยยืนโบกรถให้นะครับผมให้นักเรียนและผู้ปกครองข้ามรถอย่างปลอดภัยนะครับตอนนี้ RO กำลังจะเดินเข้าไปหากระเป๋าของพี่ออมเล็ตนะครับผมแล้วก็จะเข้าไปรับเขานะครับ โอเคกระเป๋าพี่ออมเล็ตอยู่ตรงไหนนะกระเป๋ามันเหมือนกันไปหมดเลยครับทุกคน RO ไม่เจอนะมองซ้ายมองขวาก็ไม่เจอนะเอ๊ะอยู่ตรงไหนเนี่ย อย่างนั้นเดี๋ยวเข้าไปรับพี่ออมเล็ตก่อนดีกว่านะครับไม่งั้นเราจะหาพี่ออมเล็ตไม่เจอนะไปเดี๋ยวค่อยให้พี่ออมเล็ตมาเอากระเป๋านะครับ นั่นไงครับเราเจอพี่ออมเล็ตแล้วครับอ๋อสงสัยพี่ออมเล็ตเขาตามหาน้องไม่เจอนะพี่ออมเล็ตเขาเข้าไปหาน้องเฌอเบ็ทอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่ออมเล็ตจะหาน้องเจอหรือเปล่านะครับ ในที่สุดพี่ออมเล็ตก็พาน้องออกมาแล้วนะครับทุกคนเป็นไงล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ออมเล็ตเมื่อกี้อาโอมาหากระเป๋าออมเล็ตแต่อาโอหาไม่เจอไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะกระเป๋าออมเล็ตอยู่ไหนอ่ะ หาสิ เยอะมากเลยน่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว หนักไหม
แล้วตอนนี้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาก็รีบวิ่งไปที่ทางข้ามถนนแล้วครับผม แต่ทุกคนจะต้องระวังนะครับอย่าเพิ่งรีบข้ามจนกว่าคุณครูจะให้สัญญาณนะครับ
มาพี่เลยไปแล้วไปเลย ไปไป
นี่ครับคุณครูฟ้องว่าพี่ออมเล็ตแกล้งน้องนะครับผมทุกคน
แม้ครูยังบอกเลยอย่าแกล้งน้อง
ครับเดี๋ยวเรารีบขึ้นรถไปร้านคุณยายดีกว่าครับ
ไปน้องเฌอเบ็ทไปเลือกซื้อขนมมาเลยโอ้โหพี่ออมเล็ตดีใจเลยอ่ะครับ มาอีกแล้วเหรอเอาให้10 บาทนะเลือกเลยครับ อันนี้เหรออันนี้25 บาทเลยนะทุกคน5 บาทเลยนะ อดแล้วอดแล้ว เลือกกันเลยครับ เอาไหม5 บาทเหรอดึงเลย ดูให้ดีนะเราอยากได้
ไหนดีนะ
เอาสีไหนดีนะ โอเคน้องเอาสีไหนดึงเลยครับ ดึงพี่ออมเล็ตดึงให้น้องเลยแล้วเดี๋ยวน้องทำพังหมดเลยนะ น้องแรงเยอะ น้องชอบทำลายของ เฮ้ยกระเป๋าชินามอนทุกคน
วันนั้นหนูไม่เห็น 5 บาท
ใช่ไหม
อันนี้ไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ
เหลืออีก5 บาทมีคนดึงไปเอาเห็นอยู่ มีคนดึง
มันยังเหมือนเดิมเนี่ย
มันมีคนดึง
มันยังมีพลาสติกอยู่เลย
นี่พี่ดูเขาเอามาใหม่หลายรอบแล้วไปเลยครับดึงเลย จัดเลยจัดการเลย น้องมีนกหวีดด้วยนะน้องเฌอเบ็ท นกหวีดปูดปูด ลูกอมหมูลูกอมผลไม้ นี่5 บาทเองอะ5 บาทเองอะออมเล็ตอะไรอร่อยอร่อยออมเล็ตไม่ค่อยชอบนะ แล้วน้องเฌอเบ็ทก็จะไม่ชอบตามนะทุกคน เลือกเลยเลือกเลย
รถสีม่วง
สีม่วงแล้วเหลืออันสุดท้ายด้วยนะ น้องเฌอเบ็ทจะแย่งพี่หรือเปล่าหรือพี่จะแย่งน้อง เอาเลยเฌอเบ็ทห้ามมายืนใกล้ตรงนี้เอาเสียตังค์ไปแล้วไม่เอาแล้วไปเลยเดินห่างๆเลย ไป เดินห่างๆเลยไม่อยากเสียตังค์แล้วไป ออมเล็ตอย่าจับไม่อนุญาตออมเล็ตเหลือ5 บาท เชื่อฟังนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำเห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำ ไปเลือกเร็วครับ ไข่ดาวเหลืออันสุดท้ายเด้อไข่ดาวเหลืออันสุดท้ายเด้อ
ส้มเหรอ
ไม่ใช่
ส้มมันคืออันนี้เนี่ย
ลูกพลับ ใช่ไหม นี่นะครับผมออมเล็ตก็มากำลังซื้อของนะครับ
โอมันไม่ค่อยผลสักทีอะลูกโป่ง
อะไรครับ ก็เอาเลยทำไม่รอเอาไง ทำเองไง ไปเร็วเอาไมค์คนละอันไปไปลองดูไป หรือจะเอาอย่างอื่น ให้เวลาอีก10 วิ 3 2หมดเวลาน้องชิเบตไม่ทันอดได้หยอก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 
เอาเชอชีก่อน
เอาแกล้งเล่นอ่ะ
อ่ะเชอนี่เอานี้ไปเลยเอานี้ไป
พี่เลดเอาอีกอย่างนึงครับแล้วน้องก็จะไปเอาเก็บชัวร์
เชอ พี่ไม่เอาละ
นี่เขาแกล้งน้องเฌอเบ็ทนะไม่ว่าพี่เลดจะเอาอะไรน้องก็จะเอาตามนะครับ
ไปแบ่งไง
ไอ้อันนี้เอาออมเล็ตดึงแล้วออมเล็ตก็เอาเลยเดี๋ยวน้องให้น้องเลือกเอาที่น้องอยากได้เองออมเล็ตเอานี้ไป อ๋อเชิญไปเอาไหนเอานี้ใช่ไหมงั้นอันเนี้ยลูกโป่งหนูมีลูกโป่งเยอะหนูแบ่งพี่ออมเล็ตได้ไหมโอเค
ออมเล็ตก็จะแบ่ง
พี่เล็ต แบ่งอ๋ออันนี้ไม่มีกี่อัน
สองอัน
ก็เลยแบ่งลูกโป่งเป่าคนละอันนะ
ใช่
โอเคน่ารักมากพี่น้องไปจ่ายเงินเร็ว ใส่ถุงรวมกันนะ โอเคไหมโอเคไหมคะน้องเฌอเบ็ทไปเลย ออมเล็ตเอาไปให้คุณยายคุณยายอยู่ไหน ไปเอาไป โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินก่อนนะครับ นี่นะครับ พอดีครับ โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย